พุทธศักราช 2507 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนิน ดูแลทุกสุขของราษฎรที่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ทรงทราบถึงความเดือดร้อนของกลุ่มเกษตรกรชาวสวนผักชะอำจำนวน 83 ครอบครัว ที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ จึงทรงรับเกษตรกรเหล่านี้ไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ พร้อมได้จัดสร้างหมู่บ้านเกษตรกรขึ้น โดยมีทางราชการให้คำแนะนำในการฝึกอบรมเกี่ยวกับหลักการและวิธีการของสหกรณ์ ต่อมาวันที่ 12 สิงหาคม 2514 ได้จัดตั้งขึ้นเป็นสหกรณ์ที่มีชื่อว่าสหกรณ์การเกษตรหุบกะพงจำกัด พร้อมกันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระราชทานที่ดินจำนวน 12,079 ไร่ 1 งาน 82 ตารางวา แก่สหกรณ์การเกษตรหุบกะพงจำกัด